เป็นเทรดเดอร์หุ้นไทยมาตั้งนาน แต่ไม่เคยได้ยินเลยเรื่องของ price action ไม่เคยเข้าใจเรื่องของ price action เลย มันคืออะไรเหรอคะครู เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่า price action ในการเทรดหุ้นเนี่ยมันคืออะไร มันมีนัยสำคัญอะไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ ไปกัน ก่อนอื่นเรามาดูความหมายมันกัน price ก็คือราคาถูกไหม action ก็คือพฤติกรรม รวมๆแล้วก็คือพฤติกรรมราคานั่นเอง โดยที่ไอตัว price action เนี่ยนะ มันจะมีแบบมีนัยยะแล้วก็ไม่มีนัยยะ มันจะมีผลที่ทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นหรือหุ้นลงก็ได้นะคะ แล้วองค์ประกอบของ price action เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกนะก็คือกราฟแท่งเทียนค่ะ นักเรียนสังเกตนะ ก่อนที่จะเกิดกราฟแท่งเทียนนะคะ มันจะเกิด trigger bid offer ก่อนใช่ไหม แล้วก็มีมีแรงซื้อแรงขายรวมตัวกันเป็นหนึ่งแท่งเทียนถูกไหมอันนี้เราเรียกว่ากราฟแท่งเทียน แล้วเมื่อใดก็ตามที่กราฟแท่งเทียนเนาะ มันรวมตัวกันหลาย ๆ แท่งเทียนนะคะ มันก็จะเกิดเป็น pattern หรือโครงสร้างราคานั่นเอง มันก็จะเริ่มมีนัยยะขึ้นมาเรื่อย ๆ ซึ่ง price action จะมีนัยยะที่แข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งก็จะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของการซื้อขายนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็น liquidity swing ก็จะเป็นเทคนิคเชิงลึกของนักล่าหุ้นซิ่งในห้องเรียน ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันในห้องอีกทีนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าเออเนี่ยพอมันเกิด pattern เกิดโครงสร้างราคานะ มันจะเกิดเป็น price action ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ข้อที่สองนะ price action เนี่ยที่มันมีนัยยะสำคัญเนาะ มันจะก่อเกิดแนวรับและแนวต้านนั่นเอง แล้วมันมาจากอะไรคะ ก็มาจากข้อที่หนึ่งนั่นแหละก็คือกราฟแท่งเทียน แนวรับแนวต้านมี สอง แบบเนาะ แบบที่ดูจากข้อมูลในอดีตกับดูจากข้อมูลในอนาคตก็คือบางทีเราอาจจะใช้ Fibo เพื่อตีหาแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ข้อที่สาม indicator price action ของ indicator มันจะดูยังไง อันนี้ครูเคยสอนไปแล้วเนาะ เรื่องของ overbought oversold นะคะ อันนี้สอนฟรีด้วยนะที่หน้าเพจนะคะ นักเรียนไปค้นหาได้เลยเรื่องเอ่อ overbought oversold เนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าหุ้นเนี่ยย่อตัวลงมาเนาะ มีการกลับตัวเป็น oversold อันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้น แล้วถ้าเมื่อใดก็ตามเนาะที่มันมีแรงซื้อมากเกินไปนะคะ แล้วเกิดเป็น overbought อันเนี้ยก็กำลังจะกลับตัวลงนั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนักเรียนสังเกตไหมว่าครูเนี่ยสอนลึกมากเลย ขนาดของฟรีนะที่อยู่หน้าเพจนะคะ มีนักเรียนในห้องรุ่น สิบแปด พัทนี่แหละ บอกครูว่าครูครับทำไมครูสอนลึกจังเลย คือสิ่งที่ครูสอนที่หน้าเพจเนี่ยมันน่าจะเป็นข้อมูลในห้องเรียนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าผมเชื่อเลยว่าครูต้องมีของดีมากกว่านี้แน่นอน แล้วครูก็ได้ให้ Key to Success หลาย ๆ อย่างไปเนาะในห้องเรียน นักเรียนก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้ที่ครูปล่อยของที่หน้าเพจนี่มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของในห้องเรียนเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ นักเรียนก็สิ่งที่ครูให้ที่หน้าเพจเนี่ยมันมีคุณค่าทั้งนั้นเลย นักเรียนสังเกตนะในคลิปฟรีอ่ะนักเรียนไปเลื่อนดูนะ นักเรียนจะเห็นว่าครูเนี่ยให้ข้อมูลกรณีศึกษาของพฤติกรรมราคาหรือ price action เนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ นักเรียนลองไปดูย้อนหลังเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าแม่อะฉันไม่อยากหาเองแล้วฉันเหนื่อยมากเลยนะคะ ก็มาเจอกันแล้วครูอยากจะฝากเอาไว้นะ สมมุติว่านักเรียนตั้งเป้าหมายที่เชียงใหม่ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะหรือ หนึ่ง วันนะในการเดินทางไปเชียงใหม่ คุณจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง ๆ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณคิดว่าคุณจะไปเชียงใหม่ แล้วคุณจะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยแค่ชั่วโมงครึ่ง คุณก็จะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งในการเดินทางไปเชียงใหม่จริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าการเล่นหุ้นเนี่ยต้องใช้เวลา สิบ ปี ในการเรียนรู้เทคนิคที่สุดยอด คุณก็จะเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ถ้าใครคิดว่าฉันจะรู้เทคนิคที่สุดยอดให้ได้ภายใน สาม วัน คุณก็จะเป็นแบบนั้นจริง ๆ ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคที่สุดยอดของการเทรดเนาะอยากจะเป็นเซียนหุ้นภายใน สาม วันก็มาเจอกันนะคะ ในเทคนิค Survivor Trade เนาะถ้าตั้งใจเรียนท่องเทคนิคได้มีวินัยทำตามแผน ถ้านักเรียนขยันนะแล้วทำไม่ได้ นักล่าหุ้นซิ่งยินดีคืนเงินนะคะ และถ้าใครสนใจเนาะก็ทักมาที่ ไลน์ แอท อัปเดต Trader นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย